วัสดีครับ พี่บ่าวน้องบ่าว ทั้งไทยและต่างประเทศทุกท่าน เพื่อนๆ วันนี้ผมเอาห้าแชะรุ่นนี้มาฝากเพื่อนๆ ถ้าท่านใดสนใจนะฮะ อวดงานซะหน่อย วัตถุมงคลของดีโซนใต้ พระอาจารย์ประสูติวัดในเตาเพื่อนๆ รุ่นห้าแชะนะเพื่อนๆ ไปดูสิ ผมได้อะไรมาบ้าง มีอะไรมาแบ่งเพื่อนๆ บ้าง ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนเลือกชมกันนะครับ สามารถทักหาผมได้โดยตรง ราคาถูกใจคุณ ราคาถูกใจผม แบ่งกันไปบูชาครับ ของดี กับหนึ่ง กับสอง กับสาม ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ เพื่อนๆ สำหรับรายการนี้นะครับ เป็นรุ่นห้าแชะนะครับ ศัตรูพ่าย นี่นะครับ เป็นเหรียญห้าแชะศัตรูพ่าย พระอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับ นี่ฮะ นี่ตะกรุดตีหน้าเสือมาเลยนะฮะ ดอกนี้ รวยหนึ่งนะจ๊ะ ต่อโค้ดเสือนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 25 นะฮะ ชุบทองลงยาจีวร กุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งบลิงบลิงมาเลยนะฮะ หลังตะกรุดปลุกเสกเลี่ยมกรอบทองมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเป็นรายการพิเศษนะครับ เหรียญนี้ผมประมูลมาได้นะครับ เป็นรวยหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดสนใจ ทัก อีกหนึ่งเหรียญเสือห้าแชะนะจ๊ะเพื่อนๆ รายการที่ 6 อัลปาก้าซาตินลงยาเสือ หลังลงยาจีวรนะจ๊ะเพื่อนๆ เลขโค้ดสองตัวจ้า 15 15 ลงยาจีวรตอกเสือจ้า จากหน้าเสือเลยนะจ๊ะ อัลปาก้าซาตินจ้าเพื่อนๆ นี่ห้าแชะดุดุเลยเพื่อน ใครชอบใครสนใจนะครับ รายการนี้ผมประมูลมาได้นะครับ ราคาต่อรองกันได้ สนใจทัก ไปกันต่อกับสี่สาห้าองค์นะเพื่อน เรายังมีเหลืออีกสักสี่สาห้าองค์เลยนะเพื่อน กับรายการห้าแชะปลุกเสกโดยพระอาจารย์ประสูติเจ้าเดิมเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้เหรียญห้าแชะเพื่อนทีเด็ดเลยครับ รายการที่ 15 นะครับ ประมูลมาได้ เป็นรายการเนื้อตะปูสังฆวานร หน้ากากเงินเลี่ยมกรอบทองมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ จ้าเพื่อนๆ นี่จ้า ศัตรูพ่ายจ้า เก่งมาจากไหนก็พ่ายเรานะจ๊ะ เลขโค้ดองค์นี้อยู่ไหน มาดูสิ เลขโค้ดอยู่ไหน เอ๊ะ มาตามหาเลขโค้ดไปพร้อมๆ กันนะจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ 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 นี่ไง เลขโค้ดอยู่นี่ไง ตอกรวยด้วยเพื่อนๆ ตอกรวยเลข 5 ตัวเดียวจ้ะเพื่อนๆ ถ้าไม่เห็นเอาให้เห็นชัดๆ นี่อยู่ตรงกลางเลยจ้ะเพื่อนๆ เลข 5 ต่อโค้ดรวยรวยรวยไปเลยเพื่อนๆ รายการที่ 15 นะ ตะปูสังฆวานรนะจ๊ะ ตะปูโบสถ์ ผนังโบสถ์ ยอดโบสถ์ ปลุกเสก สวดทุกวัน ยังไงก็เข้มขลังนะจ๊ะ รายการนี้ สนใจทัก เอาดูเขาสินะเพื่อน เห็นชัดๆ กันไหมนะ เห็นชัดๆ กันไหมนะ กรรมการเลข 8 เลยนะเพื่อนๆ 5 แชะ รายการที่ 29 ชุบเงินลงยาจีวร ติดจีวร เกศา เลี่ยมกรอบทองมาให้เรียบร้อย เพราะว่าเป็นชุดกรรมการชุดพิเศษนะจ๊ะเพื่อนๆ รายการนี้เชิญครับ ประมูลมาได้นะจ๊ะเพื่อนๆ ศัตรูพ่ายนะจ๊ะ Everybody look at this ครับ If you would like to get this, let me know how much you wanna pay for this. If I'm happy, you happy. Let's get it. I will send to you for sure. Sharing good thing to your country, brother. เอาด้านรายการบนๆ แล้วก็มีนะจ๊ะเพื่อนๆ ศัตรูพ่ายห่วงเงินเชื่อมจ้า นี่เพื่อน ตอกนำฤกษ์นะจ๊ะ เบอร์ 8 เพชรนำฤกษ์หัวเสือนะครับ นวะห่วงเชื่อมหน้ากากเงินลงยาจีวร หลังเสือฝังที่ตานะครับ เพชรแดงคาบตะกรุด แต่ว่าตะกรุดหลุดนะเพื่อนๆ ตะกรุดอยู่นี่นะเพื่อนๆ ตะกรุดก็เลยไม่ได้คาบอยู่นะเพื่อนๆ บอกตรงบอกตรง ใครไปซ่อมก็ไปซ่อมนะเพื่อนๆ แต่ถ้าชอบก็จัดไปได้นะจ๊ะ นี่ครับ รอยคาบตะกรุดเขายังอยู่เลย แต่ว่าเกิดจากการจัดส่งเนาะ นวะนะจ๊ะ นี่ครับเพื่อนๆ 5 แชะ เอาเป็นว่าค่าตะกรุดเสีย แถมให้ด้วยนะเพื่อน แถมให้องค์หนึ่งพิเศษพิเศษไปนะจ๊ะ ราคาเพื่อนได้ ราคาผมได้ รับไปบูชากันได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ สายจิโก้ฟังทางนี้จ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ จิโก้ทั้งหลาย 5 แชะตัวนี้จ้ะ ฉันมองฉันเห็นเป็นเสือตัวหนึ่ง ถ้ามองให้ซึ้งนี่เพียงเสือ 11 ตัวจ้ะเพื่อนๆ หนึ่งในตัวทองคำก็อยู่ในนี้นะจ๊ะ รายการที่ 8 ครับ นวะผิวรุ้งหน้ากากเงินลงยาจีวรหลังอุดมวลสาร เสือ 11 ตัวเลี่ยมไม้มงคลจ้ะเพื่อนๆ เลี่ยมพร้อมพิเศษเลยนะครับ ตอกนำฤกษ์เป็นรายการนำฤกษ์จ้า นำฤกษ์เลข 4 จ้ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ เห็นเนี่ยฮะ ตรงยันต์ 5 นะฮะ จะเป็นเลข 4 อยู่ เดี๋ยวผมพยายามส่องให้เพื่อนๆ ดูนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ นำฤกษ์เลข 4 นะจ๊ะ สวยมาก องค์จริงนะจ๊ะ รายการที่ 8 เสือ 11 ตัว ดุทุกตัวครับเพื่อนๆ นักเลงจิกงจิโกนะจ๊ะ พกได้เก็บได้จ้า ของดีมีราคาในอนาคต พระอาจารย์ประสูติวัดในเตาจ้า สุดท้ายนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่บ่าว น้องบ่าว ลุงบ่าว ป้าบ่าว ก็คงสงสัยในตัวผม ว่าทำไมผมแหลงใต้พันนี้พันพรือ ผมบอกพี่บ่าว ลุงบ่าว ป้าบ่าว น้องบ่าว พันนี้นะครับ ผมไม่ใช่คนใต้แต่อย่างไร ผมมามัวบ้านงานอยู่ครับ ผมศรัทธาในบารมีของพระอาจารย์หลายท่านในภาคใต้ของท่านครับ ผมพี่บ่าว น้องบ่าว ลุงบ่าว ป้าบ่าว ผมศรัทธาในหลวงพ่อแช่ม ผมศรัทธาในหลวงพ่อท่านคล้าย ผมศรัทธาในหลวงปู่อิ่ม ผมศรัทธาในหลวงพ่อพระอาจารย์ประสูติวัดในตรังนี้ ผมศรัทธาในหลาย ๆ วัดในหลาย ๆ ที่ที่ผมได้ไปประสบพบเจอมาครับ พี่บ่าว น้องบ่าว ลุงบ่าว ป้าบ่าวทั้งหลาย สุดท้ายนี้เชฟร็อกขอฝากเนื้อดูตัวกับพี่ๆ ชาวไทยนะครับ แล้วก็พี่ๆ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างโลกต่างประเทศก็ตามแต่ ผมมีบารมีดีๆ ที่ผมได้ไปสัมผัสด้วยตัวผมเอง มาฝากครับพี่ๆ ครับ สำหรับพี่ๆ ที่สนใจเหรียญรุ่น 5 แชะศัตรูพ่ายนะครับ หลวงพ่อประสูติวัดในเตานะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งหาผมได้โดยตรงนะครับ ผมจะตอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ กิริยาวาจาใดไม่ดีขอโทษด้วยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่น 5 แชะศัตรูพ่ายหลวงพ่อประสูติวัดในเตานะครับ พี่ๆ ท่านใดสนใจองค์ไหนสามารถแคปหน้าจอทักหาล็อกได้โดยตรงเลยนะครับ คำใดที่ไม่สุภาพ วาจาใดที่ไม่สุภาพขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ